สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเกมที่ 27 ประจำวันเสาร์ที่ 26 กุมภาพันธ์หน่อยดีกว่า เริ่มกันที่เจนัวเปิดบ้านเสมอกับอินเตอร์มิลานไป 0-0 และอีกคู่หนึ่งเอซีมิลานเสมอกับอูดิเนเซ่ไป 1-1 เกมนี้เนี่ยเจ้าบ้านนำไปก่อน 1-0 จากลาเฟลเลอาครับ แต่ว่าทีมเยือนก็มาไล่ตีเสมอได้จากเดสตินีอูโดกี นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนของทั้ง 4 ทีมในตอนนี้เนี่ยเอซีมิลานยังนำเป็นจ่าฝูงที่ 57 คะแนน อันดับ 2 อินเตอร์มีอยู่ 55 อูดิเนเซ่อยู่อันดับที่ 15 มี 26 แล้วก็เจโนยังอยู่ในโซนตกชั้นครับรองบ๊วยอันดับที่ 19 มีอยู่ 17 คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นซิโร อิมโมเบเล่ที่ซัดไป 19 ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันเสาร์นี้ก็จะมีซาแลนิตาน่าเปิดบ้านเจอโบโลญญา เอมโปลีพบยูเวนตุส แล้วก็ซาซูโลเจอกับฟิออเรนติน่า ส่วนวันอาทิตย์ที่ 27 กุมภาพันธ์ก็จะมีโตริโนเปิดบ้านเจอเกลี่เวโรนาพบเวเนเซีย สเปเซียเจอโรม่า แล้วก็ลาซิโอพบนาโปลี ก่อนปิดท้ายด้วยคืนวันจันทร์ระหว่างอตาลันตาพบกับซามโดเรีย